สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาทเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็ยังคงอยู่กับ พี วี พี ในโหมด Chaos นะครับ และทีมที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะมีโอกาสได้หยิบทีมสายถึกอย่างวาเลนติกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์รูนมาเล่นอีกครั้งนะครับ ซึ่งทีมถึกทีมนี้เนี่ยมันได้รับการอัปเกรดไปอีกขั้นโดยเพื่อนๆจากการมาของบันแสงนะครับ ดูภาพทีมโดยรวมเนี่ยผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ถึงความถึกของเซตนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่าทำไมทีมนี้มันถึงโคตรถึกนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับน้องวาเลนติเพื่อนๆกับเอกลักษณ์ของน้องนะครับ กลยุทธ์อัจฉริยะ เมื่อเริ่มต่อสู้จะสามารถลดอัตราเจาะเกราะของศัตรูทั้งหมดเท่ากับอัตราทนทานของตนเองได้นะครับสำหรับเอกลักษณ์อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ทีมงานเขาทำมาเพื่อแก้ทางดัตมารฟ้าโดยเฉพาะในยุคแรกนะ แล้วก็ตัวที่สองครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์รูนครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์รูนเนี่ยเป็นตัวละครระดับ R นะครับที่มีเซต skill โกงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะ แต่ข้อเสียของรูนเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับเอกลักษณ์เนี่ยมันใช้ใน พี วี พี ไม่ได้ แล้วก็สองนะครับเขายังไม่มีวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะ ผมบอกเลยว่าถ้ารูนได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์มานะ ผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยโอกาส comeback ทีมสายถึกน่าจะสูงมากๆนะครับสำหรับ skill ทำไมถึงโกงนะครับอย่างแรก skill ของรูนนะครับสามารถถอน effect buff ของศัตรูหนึ่งรายได้ตั้งแต่การ์ดขั้นที่หนึ่งเลยครับและที่ขั้นสามเนี่ยสามารถถอนตั้งท่าได้ด้วยนะ ส่วนการ์ดอันที่สองครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆเพื่อนๆ ภาพลวงแห่งฝันร้ายนะครับ สามารถลดพลังโจมตีของศัตรูทั้งหมดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลานานถึงสาม turn เลยนะครับ ส่วนขั้นสองจะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขั้นสามจะสามารถลดได้สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับ สามารถถอนตั้งท่าพร้อมกับ effect buff อีกทั้งยังทำให้ศัตรูหมดสติไปแล้วเวลาถึงสอง turn ด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าเซต skill ของรูเนี่ยเป็นเซต skill สาย debuff ทีมถึกผมให้ระดับเกรด S tier เลยนะ ติดแค่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย stat เอ่อ stat พื้นฐานของเขาค่อนข้างต่ำนะครับ และตัวที่สาม carry ของทีมนี้ครับ ก็คือบันแสงเพื่อนๆสำหรับบันแสงเนี่ยเอามาเล่นกับทีมนี้นะครับ มันจะถึกมากๆ ด้วยเอกลักษณ์ที่มีอาณาเขตขโมยนะครับ ซึ่งอาณาเขตขโมยนี้จะสามารถลด damage ที่พวกพ้องได้รับลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนี้ถ้าพวกพ้องที่กำหนด ก็คือพวกพ้องอัศวินเจ็ดบาปเผ่าภูตหรือว่าเผ่ามนุษย์นะครับ ใช้ skill จะมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านโจมตี สองเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูทั้งหมด ไประยะเวลานานถึงสอง turn แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะสามารถ stack ได้ถึง ห้า ครั้ง หรือว่าลดความสามารถด้านโจมตีได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ผมเกือบลืมไปการ์ด skill ที่สองของน้องนะครับบัตรพุ่งทะยานอันนี้ ถ้าสามารถอัปเกรดเป็นสีเงินได้ จะได้เอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านโจมตีศัตรูทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลานานถึงสอง turn ด้วยนะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกตัวนะครับมัน เซต skill ทุกอย่างเนี่ยมันมากับความถึกทั้งหมดเลยนะ ส่วนตัวละครที่สี่นะครับผมใช้เป็นกิลทันเดอร์เพื่อนๆด้วยเอกลักษณ์เพิ่มความสามารถด้านป้องกันอัศวินพวกพ้องใน พี วี พี ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่าเซต skill ตัวละครของเรามาสายถึกขนาดนี้นะครับอาหารที่กินเนี่ยผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มอัตราทนทานนะโอเคก็ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้แล้วนะครับว่าทีมนี้เนี่ยมันถึกขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาลองกันเลยครับ โอเคทีมแรกนะครับโหทีมนี้นี่เจอค่อนข้างเยอะเลยนะทีมแร็กนาร็อกนะครับ ก็มา ตัวแรกที่เราต้องเก็บของทีมนี้เนี่ยก็คือน้อง ดี เอ็น เอ เพื่อนๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะทำ damage ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ rune ก่อนนะครับถอน buff ของลุงเทียนะแล้วก็ใช้ ลดพลังโจมตีครับ กับ debuff น้อง ดี เอ็น เอ ไว้ เพราะเดี๋ยวตาหน้าเนี่ยเราจะต้องเก็บ ดี เอ็น เอ นะครับ โอเคมีไหมทามีเอลไม่มีทามีเอลนะครับอันนี้คือดีมากๆการ์ดเราสวยด้วยตาหน้าน่าจะรวม ulti บันได้นะตาหน้าเดี๋ยวผมรีบเร่งเก็บบันให้ได้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรการ์ดศัตรูนะครับให้เขาหวดไป ulti เราก็บอกยันนะผมบอกเลย เขาน่าจะเร่งดัด เพราะส่วนมากทีมนี้เนี่ยมันจะใช้ ulti ดัดปิดนะครับ ไม่เป็นไรดู ไม่เจ็บเพื่อนๆลุงเทียสีแดงนะครับทีมเราเขียวนะยังไม่เป็นไรเลยนะครับก็มาเดี๋ยวผมเก็บเออ ดี เอ็น เอ ก่อนนะครับ ผมใช้แบบนี้ แล้วก็น่าจะเก็บได้นะส่วนรัดเนี่ยเดี๋ยวผม mark ไว้ครับเอ้ย ไม่ได้ดิก็มาเดี๋ยวผมใช้แบบนี้ครับ ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็ไปอีกหนึ่งใบโอเค เรา mark ดัดไว้ก่อนนะ เรียบร้อย ตอนนี้นี่ศัตรูคือติด debuff แบบโคตรเยอะนะครับ ไปไหม ดี เอ็น เอ เรียบร้อย perfect ครับมา เรามาดูกันถ้าสามารถยืน ulti ดัดได้นี่คือจบนะ น่าจะไหวนะ ไม่รู้ว่าดัดเขา ulti level เท่าไหร่นะครับถ้ารอดนี่บอกเลยสุดยอดมาก อ่าเขาเริ่มเก็บลุงเทียแล้วนะครับไม่เป็นไร อย่าตายพอ เท่าไหร่ โอ้ย ไม่ตายเพื่อนๆดูครับไม่เข้า โอ้ my god ผมบอกเลยลองแน่นอนศัตรูลองแน่นอน มาครับตาเราแล้วนะเรียบร้อยครับ ยอมไปก่อนนะครับ โอเครอบนี้เรามาเจอทีม โอ้โหเดี๋ยวสองแสนสาม ไหวไหมเนี่ยเอสโรซ่านะครับมาครับ มีก๊อกซีเนียด้วยล้าง debuff ได้นะเอาจริงทีมนี้เราเสียเปรียบมาก โอเคแต่ขึ้นอดทนนะครับอาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่ อดทน <laughs> เดี๋ยว จริงปะเนี่ย โอ้โห damage เข้านิดนึงไม่เป็นไร ได้ครับได้ ก็มาเดี๋ยวผมเอาบันเก็บ ก๊อกซิเนียก่อนเลยดีกว่าเออเดี๋ยวใช้ rune ไปก่อนนะครับหนึ่งใบแล้วก็ไปลองดูเก็บได้ไหม โอเค ผมว่าน่าจะได้นะถ้าเก็บก๊อกซิเนียได้เนี่ยน่าจะไม่ยากละ โอเคเรียบร้อยครับสวย ก็ถ้าศัตรูตี damage ไม่เข้าเนี่ยน่าจะไม่เป็นปัญหานะ เข้าไหม โอเคใช้ debuff ไม่ได้ครับอย่าเข้า อือหือเข้าอ่ะ โอ้โหอันนี้แอบตึงอันนี้แอบตึง โอ้โหเข้าหมดเลยนะครับตอนนี้บันนี่ตกที่นั่งลำบากแล้ว ไม่เป็นไร เราก็ต้องสู้อยู่ดีครับ อ่ะหวดไปครับ เฮ้ยบันก็แรงอยู่นะ คือถ้าเกิด debuff ได้นี่ศัตรูนี่จบแล้วนะครับโอเค ตาหน้าเนี่ยแหละ เอาหน่อยทุกคน อยู่รอดให้ได้ โอเคอดทนสวยครับ อันนี้เข้า อีกข้างหนึ่งคงไม่แรงมากมั้ง เออสวยครับมาตาเราแล้วเพื่อนๆ โอเคแบบนี้คือดีมากผมบอกเลยโคตรดี เฮ้ยเดี๋ยว zeldris นี่น่าจะปัญหานะ แต่ผมว่าเอสโรซ่าจะปัญหามากกว่าหรือเปล่าไม่อ่ะผม stun zeldris ดีกว่าครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ mark ไว้ พี่บันโอเค stun ไหม เรียบร้อยสวยงามนะครับหมดสติ ลด attack อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออแล้วก็ลดอัตรา critical หนึ่งร้อยครับมา ตอนนี้ debuff ของบันหายหมดแล้วด้วยนะ ผมว่า น่าจะถึงเวลาเราเอาคืนได้แล้วล่ะ โอเค debuff ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่ส่งผลอยู่แล้วไปครับ ปิดเกมเพื่อนๆเรียบร้อยครับ โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับมาเจอทีมอัลเวโดนะเพื่อนๆบอกเลยว่าอันนี้เป็นทีมโคตรแรงนะครับเดี๋ยวมีริมูรุมาด้วยก็ทีมนี้เนี่ยเราก็เล่นเหมือนเดิมอยู่ดีนะเดี๋ยวผมรีบรวมบันนะครับ เอ่อ เอาไงดีต้องลองหวดไปก่อนหนึ่งทีนะ แล้วก็ debuff ไปครับโอเค อ่าหลบหลีกนะครับ perfect เลยแบบนี้เรียบร้อย เออการ์ดสวยด้วย ทีมเขามีตัวลดเกรดปะไม่มีนะรู้สึกได้อยู่แบบนี้เดี๋ยวผมรีบรวม ulti บันให้ได้นะครับแล้วก็อีก turn หนึ่งตัดสินกันไปเลย
弱
อดทนครับอดทน
気にしないで。
เอองงงง อดทน <laughs> โอเคมา ทีมเรานี่บอกเลย ศัตรูงงแน่นอนนะครับแบบนี้ไป ก็ใช้นี้นะครับหนึ่งใบแล้วก็ขยับบัตรแล้วกัน โอเคมาแล้วอันติ โอเค เดี๋ยวตาหน้าผมน่าจะต้องตีถอน บัฟก่อนนะครับของอัลเบโดนะ
許さない。
เอ้ยเดี๋ยวมีลดเกรดด้วยเอาจริงผมจำไม่ได้นะเอลเต้เนี่ย ไม่เป็นไรได้อยู่ ก็เขาไม่ได้ทอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บเอลเต้ก่อนเลยแล้วกัน ดูถ้าจะเป็นปัญหาระยะยาวกับเรา เก็บอัลเบโดดีวะไม่เป็นไรเอลเต้นี่แหละไป โอเคเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งครับ เดี๋ยวเอเทโรซ่าเขียวด้วย โอ้โหนี่มันทีม ตั้งท่าเลยนะเนี่ย
気にしないで。
โอเคศัตรูยั่วยุนะครับ ไหวไหมไม่รู้อะลองดูแล้วกันเอาจริงผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้นะมาลองดูครับ ไป เรียบร้อยไหม บินที่ โอ้โหเดี๋ยวไม่ตายอัลเบโด อย่างน้อยก็ถอดเอฟเฟกต์นะครับอัลเบโดนะ คิดว่าได้อยู่มั้ง ได้ไหม โอเคโยยุนะครับ ตายเปล่า อย่าตาย เออไม่เข้าเดี๋ยว <laughs> โอเคสบายแล้วอันนี้คือผมว่าขึ้นอยู่กับเวลาแล้วเพื่อนๆแบบนี้ โอเคน่าจะได้ เรียบร้อยนะครับไปแล้วหนึ่งตัวสุดท้ายครับ เออไม่เจ็บไม่รู้สึกสตันไหม เรียบร้อยหมดสติครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี Chaos วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับทีมสายถึกทอทหารอดทนนะเพื่อนๆ บอกเลยว่ารู้สึกดีมากนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ คลิปล่าสุดที่เล่นแล้วแบบขึ้นอดทนรัวๆเนี่ย มันเมื่อไหร่นะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้หยิบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูนนะครับ มา combo กับน้องวาเลนติ แล้วเอามายืนได้กับเกือบทุกทีมขนาดนี้นะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ลุงเทียเนี่ยก็ตบไม่เข้านะ อันติดัตลอสเวนเวอร์ชันแรงล็อกเนี่ยก็เอาเราไม่ลงนะครับ เพราะทีมเราเนี่ยมันโคตรโคตรถึกเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
はもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る。